กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมองข้างในห้องมีหอยบัว
Okay.
นี่หนูล้างมือยังไปล้างมือในห้องน้ำก่อนไป
ค่ะ
แล้วว่าเออหยิบไปข้างในนั้นมีผ้าใช่ไหม
หาเคย เย้ Let's go!
Okay.
จะไปว่ายน้ำกัน
Okay.
โอ้โหน้ำเย็นเลย โอ้มาตายอะพึ่ง <laughs> จะไหวไหมเนี่ยลูก ลมก็แรง น้ำก็เย็น
หนูชอบ
โอ้
Okay.
ย
หนูชอบ
สู้ไหม พร้อมหรือยัง
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ใจเย็น
ป๊าจะลงไปยืนแล้วหนูว่ายมาหาป๊านะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ
ร็อกเก็ตแล้วก็ไป เยี่ยม <laughs> ตาว่ายได้แล้ว <laughs>
ไม่เอา
โอ้มีลูกบอลด้วย
ไป
โอ้โห ลม <laughs> ได้ลูกอะไรมา
ลูกบอล
แป๊บแป๊บเดี๋ยวค่อย
โอ้ยน้ำเย็นมากเลย
แค่คิดอุณหภูมิอยู่ยังหนาวเลย เออไปมือวาดไป
ได้สิ โอเค เร็ว ตีน้ำใส่จระเข้ ไปเลย
ตารู้ไหมครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ Bucolic Bucolic Khaoyai ค่ะ
ให้ขวัญสอน ตัวเองเป็นคนไปนี่เอง
แกะมันน่ารัก แกะน่ารักอะอยากลูบหัว นุ่มมากแต่ต้องจับเบา แค่จับหัวเอง
อ่ะหนูลองจับสิ
แค่จับ
จับได้
จับได้นะคะ ค่อยๆยื่นไปนี่ เห็นไหมนุ่ม โอ้โหตัวอ้วนมากเลย
จับหน่อย
ขนนิ่มแหละ
เขามีที่หนีบหนูเอาที่หนีบให้ จะได้ไม่โดนมือหนู
อันนี้อันนี้
Hello there.
อันนี้ ทำไม
ตัว
อืม
โอ้โห ลูกกระต่ายด้วย
มีอะไรคะ
ไอติมแกะ ไอติมรูปแกะ
อร่อยไหม
อร่อย เลียหน้าไปแล้ว
เดียวหน้าแกะ
มานี่ มานี่
มีเนยมีแยมให้ทาด้วยนะ ฉีกแล้วก็เอามา
มัน กับอันนี้ได้อันนี้อะไร
เอ่อแยม
ไอ้เนี่ย
เนย
อืม อร่อยมาก สดชื่น
เป็นไงคะ
อร่อย
แตงโม
Yeah. Yeah.